สวัสดีครับทุกคนผมเชิญนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของผมนะครับ <laughs> วันนี้มาแปลกเว้ยคือวันนี้วันที่1กุมภานะทุกคนวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเนี่ย เวลา 5 ทุ่ม 19นะครับโอเค เป็นวันเริ่มต้น ของกิจกรรมบางอย่างที่ผมอยากจะ ทำมานานแล้วแหละตั้งใจจะทำมาหลายรอบแล้ว นะครับเนื่องด้วยโอกาสวาระดีทีขึ้นปีใหม่มาแล้ว1เดือน <laughs> ทุกคนเป็นไหมครับเวลาขึ้นปีใหม่มาทุกคนเนี่ยก็จะมีแบบว่า plan ใช่ไหมมีเป้าหมาย ในปีว่าเฮ้ย ทำอะไรวะในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงที่มีเป้าหมายเหมือนกันในปีนี้นะครับผมที่อยากจะทำนะแต่ก็เป็นเป้าหมายมาหลายปีแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีทำไม่ได้ดีนะครับผมล้มเลิกตลอดก็คือ แทนลดน้ำหนักนั่นเองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งก็คือช่วงปีใหม่นี่แหละที่ผมอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะลดน้ำหนักอะไรผมก็แบบดูแล้วมันฮึดอะแล้วมันมีแรงบันดาลใจทุกคนปรากฏว่าผมก็ไปเม้นบอกว่า พี่ครับเดี๋ยวสิ้นเดือนมกราผมจะมาบอกผลน่ะ ว่าผมไปทำมาแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็มีคนมาเม้นตอบผมไปบอกว่า ทำไปถึงไหนแล้วล่ะรอคำตอบอยู่นะ ล้มเลิกไปแล้วอะดิอะไรเงี้ยปรากฏว่าที่เขามาถามเนี่ยเขาก็มาถามช่วงสิ้นเดือนมกราพอดี นะครับมันประมาณ28 29มั้งแล้วผมก็เฮ้ย ว่ะ <laughs> ไปสัญญาอะไรกับใครเขาไว้นะครับเขาก็มาทวงนะครับก็รู้สึก ผิดอะว่า ทำพูดแล้วทำไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ดีนะครับที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับกุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์2564นะครับวันนี้เริ่มต้นนับหนึ่งละ ดูดิว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมจะ ทำไปได้เท่าไหร่นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะรวบรวมทั้งหมดนะทุกเดือนทั้งเดือนนะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับหรือไม่อาจจะตัดเป็น part อะไรก็แล้วแต่นะครับจะรวบรวมแล้วสิ้นเดือนเนี่ยได้ดูแน่นอนถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้ลงแสดงว่าผมทำนะครับผมถ้าคลิปนี้ได้ลงที่คุณดูอยู่เนี่ยแสดงว่า ไอ้อ้วนนี้มันทำเว้ยอะไรอย่างงี้ ผมทำแต่สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้อะแต่ผมทำไว้ก่อนละโอเคทุกคนก็พูดมาประมาณ5นาทีแล้ว ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไง มาดูกันว่า ผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่2กุมภาพันธ์นะครับ ผมได้ ตาชั่ง เสี่ยวหมี่มาแล้วนี่โอ้โหเป็นไง สุดยอดนะ ดีมากเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลิตภัณฑ์ของเขา แพคเกจจิ้งของเขาแบบว่า มินิมอลนะครับ ดูขาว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  clean clean นะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวชั่งเลย วันนี้ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นละกันนะ ว่าวันนี้คือน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ <laughs> โอเค ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับฮึบนี่เสี่ยวมี่ นี่แหละ คนที่ลดน้ำหนักนะ จะต้องมี พอเราจะได้รู้ว่าเราชั่งวันนี้เท่าไหร่ พรุ่งนี้เท่าไหร่ เราทำไปแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ นี่ข้างล่างมีที่แกะอย่างนี้ด้วย ผมใส่ถ่าน4ก้อนเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะครับทุกคน มันเชื่อมโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับ โดยเราต้องไปโหลดแอปนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ วันนี้เป็นยังไง โอเคทุกคนครับ ผมก็วางบนพื้นเรียบๆแล้วนะ แล้วผมจะชั่งดูนะครับ ครั้งแรก เดี๋ยวเราลองชั่งดูก่อนว่ามันจะได้ประมาณ เดี๋ยวเราลองชั่งดูนะ ว่าผมจะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันไม่ได้ชั่งมันนานมากแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาที่วางกล้องก่อน วิธีทดสอบว่าเครื่องชั่งของเราเสถียรไหมนะครับ ก็ให้ขึ้น2ครั้งนะครับ ครั้งแรกให้ดูว่าตัวเลขมันได้เท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นครั้งที่2ดูว่ามันเท่ากันไหมนะครับ หรือมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวครั้งแรกผมขอขึ้นดูก่อนนะ สักครู่นะโอ้โห <laughs> น้ำหนักคนปะเนี่ย 141.1 นะครับผม เดี๋ยวขอขึ้นดูอีกทีหนึ่งนะฮะเท่ากันนะครับ โอเคครับทุกคน <laughs> ก็ปรากฏว่าน้ำหนักผมนะครับ 141.1 นะครับ มันอาจจะหนักที่กล้องด้วยขึ้นมานะครับ จริงๆน่าจะไม่ถึง 141 ถือกล้องแล้วก็ถ่ายด้วยนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวจดบันทึกไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลงที่แอปพลิเคชันไว้ ทุกคน วันนี้วันที่3กุมภา ผมเพิ่ง cardio เสร็จนะครับ ก็เป็นวันที่3ที่เริ่ม ผมทำได้ เนี่ยครับ30นาทีประมาณ512กิโลแคลอรี่นะครับ เมื่อวานน้ำหนัก140 หายใจแป๊บเมื่อวานน้ำหนัก141นะประมาณนะโอเควันนี้เดี๋ยวผมลองชั่งอีกทีเลยนะครับโอเค วันนี้ลดไปประมาณเกือบโล นะครับแต่ว่าผมถือกล้องด้วย น่าจะประมาณ140แหละนะครับผมถือกล้องด้วย สวัสดีครับทุกคน4 กุมภาพันธ์ เพิ่ง cardio เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันวันนี้ ได้เท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตวางกล้องนะ น้ำหนักขึ้นมานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเพราะอะไรวันนี้น้ำหนักขึ้น แต่ว่า ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกแล้วแหละว่า มันจะมีขึ้นมีลงนะครับก็ถ้ายังไม่ครบกำหนดที่เราตั้งไว้ โอ้ผมลืมกด เนี่ยฮะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครึ่งชั่วโมง460กว่าแคลอรี่นะครับก็พอผ่านไปวันหนึ่งเนี่ยผมพยายามกินให้ไม่เกิน ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับแล้วก็มา burn ออกแล้วตอนพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยก็ตอนที่นอนเนี่ยก็ให้ร่างกายมันเผาผลาญ ไปด้วยตอนนอนหลับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยชั่งอีกทีหนึ่งก็ได้ผมว่าน้ำหนักมันน่าจะลง เพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นเนี่ยผมเพิ่ง หยุดกินไปเมื่อตอน6 โมงนะครับ สิ่งที่กินไปมันยังอาจจะยังอยู่ในร่างกาย นะครับ เฮ้ยเหนื่อย โอเคครับทุกคน วันนี้วันที่ 4 หลังจากออกกำลังกายเนาะ เราก็ต้อง <laughs> กินอะไรที่มันซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับ ก็คือนมนั่นเองนะ ผมก็กินนมนี่เลยครับ นมช็อกโกแลตเลยครับผม เพราะว่า เวลาเรากินนมอะเนาะเราก็อยากจะกินรสชาติที่เราชอบหรือว่า แบบที่เราโอเคอะบางคนกินนมไม่ได้ไง ผมไม่ได้มีปัญหาการกินนมแต่ผมชอบรสช็อกโกแลตนะครับ ก็เลือก นมช็อกโกแลตที่มันไขมันต่ำนะครับไอ้ยี่ห้อนี้เนี่ยมันกินได้2ครั้งนะครับ1ขวดเนี่ยมันกินได้2ครั้ง เราก็แบ่งกิน2ครั้งก็ได้นะครับ หลังออกกำลังกายเราก็กินตอนเย็นครั้งหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเราก็กินอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ผมไปดูพวกเวย์ที่มันเป็นขวดที่มันเป็นเวย์นะมันราคาแพง ซึ่งกินแบบนั้นก็ดีนะครับ มันเป็นโปรตีนแบบว่าโดยตรงอะเนาะแล้วก็ ไขมันต่ำด้วยนะครับ แค่ประมาณ 2% เอง2 กรัมเองนะครับ แต่อันนี้มันก็จะไขมันเยอะกว่านิดนึงก็อยู่ในปริมาณที่รับได้นะครับ ในช่วงเริ่มต้นก็อย่าเพิ่งหักโหมมาก <laughs> โอเค กินเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้